สวัสดีครับเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับมีข่าวว่าไทยส่ง F-16 บินลาดตระเวนแล้วก็สกัด MiG-29 ของพม่าเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับหลังจากที่ครั้งแรกกองทัพนี่ถูกวิจารณ์หนักเรื่องเครื่องบิน MiG-29 ของพม่าที่ลุกล้ำน่านฟ้าไทยอันนี้มีหลายคนไม่น้อยนะครับที่สงสัยว่า F-16 ของไทยเนี่ยจะสู้ MiG-29 ของพม่านี้ได้ไหมเพราะว่า F-16 ของไทยตัวเล็กเครื่องยนต์เดี่ยวแต่ว่า MiG-29 นี่เป็นขนาดกลางเครื่องยนต์คู่บางคนก็ยังอยู่ติดกับรุ่นของเครื่องบินนะครับว่าเครื่องบินคนละรุ่นกันเนี่ยสู้กันไม่ได้แอดมินยืนยันว่า F-16 ในสู้ MiG-29 ได้และ F-16 ได้เปรียบ MiG-29 นี้ด้วยซ้ำการที่พม่าส่ง MiG-29 มาก็เพื่อโจมตีกองกำลังของกะเหรี่ยง KNLA ที่พยายามยึดฐานดากวินหรือว่าดาขวยของพม่า MiG-29 ของพม่านี่เป็นแบบโจมตีภาคพื้นจริงๆพม่ามีsu30 นะครับแต่ว่าพม่ายังไม่ชำนาญมากนักเพิ่งได้รับมาก็เลยใช้ MiG-29 นี้เป็นส่วนมากส่วน JF-17 Thunder ตัวเครื่องล้าวไม่พร้อมบินแล้วก็มีข่าวว่าทหารกะเหรี่ยงเนี่ยสามารถยึดฐานดากวินได้แต่ถ้ากะเหรี่ยงต้องการไล่พม่าออกไปให้หมดก็ยังเหลืออีก80กว่าฐานในบริเวณนั้นต้องจัดการให้หมดนะครับ แต่วันนี้แอดมินจะมาพูดถึงเรื่อง F-16 ในละแวกรอบบ้านเราเนี่ย F-16 ไทยเอาอยู่นะครับจะมีก็แต่ FS-8 Hornet ของมาเลเท่านั้นที่ใกล้เคียงแต่ว่า Hornet ของมาเลก็ไม่ได้รับการอัปเกรดสหรัฐอเมริกานี่ไม่ทำให้เพราะว่ามาเลมีเรื่องการสนับสนุนกลุ่มก่อความไม่สงบเป็นแค่ข้อสงสัยเท่านั้นนะครับมีคดีติดตัวแน่ละครับแต่ว่า F-16 ของไทยก็ใกล้ปลดประจำการแน่นอนว่าไทยเนี่ยต้องการ F-35 ต้องยอมรับว่าโอกาสน้อยและไทยก็มีคดีติดตัวเหมือนกันอันนี้ก็เป็นแค่ข้อสงสัยนะครับจะซื้อเครื่องบินใหม่ก็ยากมากและไม่ต้องไปลุ้นให้ซื้อเครื่องบินของรัสเซียนอกจากอาวุธโครงสร้างและคนละแบบแล้วสภาพเครื่องบินของรัสเซียในยูเครนพิสูจน์แล้วยังอยากได้อีกไหมล่ะครับถ้าไม่พอเนี่ยดูตัวอย่างอินเดียกับมาเลที่ต้องมาปวดหัวกับเครื่องบินของรัสเซียก็มีนักวิชาการเสนอให้ไทยเนี่ยซื้อsu35 จากรัสเซียเลอะเทอะไม่ได้ดูปัจจัยแวดล้อมเอาความสะใจนี่อย่างเดียวนะครับไม่ดูว่าระบบอาวุธไทยนี่เป็นแบบไหนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนี่เป็นอย่างไรอาวุธนี่เป็นสินค้าพิเศษซื้ออาวุธซื้อความสัมพันธ์นี้ไปด้วยซื้ออาวุธรัสเซียรัสเซียจะมาช่วยไทยนี่รบไหมดูสงครามร่มเกล้าอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ไทยอัปเกรด F5 ได้อัปเกรด Alpha Jet ได้แต่ว่าทำไมไทยเนี่ยอัปเกรด F-16 นี่ไม่ได้เป็นคำถามนะครับไม่ใช่มีแต่ไทยที่อัปเกรด F-16 นี่ไม่ได้อินโดนีเซียก็ไม่ได้ปากีสถานก็ไม่ได้ตุรกีก็ไม่ได้ส่วนประเทศอื่นได้นะครับนอกจากโครงสร้าง airframe ที่ต้องพิจารณาแล้วคะแนนจิตพิสัยอันนี้สำคัญมากซึ่งสหรัฐอเมริกาไม่ง้อขายอาวุธนี้ขนาดนั้นสหรัฐอเมริกาก็แค่ต้องการให้พันธมิตรเนี่ยใช้อาวุธนี้เหมือนกันเพราะมันง่ายในการช่วยเหลือหากว่าเกิดเรื่องขึ้นมานะครับดูตัวอย่างจากยูเครนเนี่ยใช้อาวุธของโซเวียตพอเกิดเรื่องขึ้นมานี้ต้องเสียเวลาฝึกอบรมการใช้มันยากมากในขณะที่ไทยนี่รอวันปลด F-16 ไปดูว่าสหรัฐอเมริกานี่ทำอย่างไรกับ F-16 สหรัฐอเมริกาให้งบ128ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ 1,316 ล้านบาท ในการอัปเกรด F-16 นะครับ เป็นค่าเรดาร์ AESA นี่จำนวน 54 ตัว คิดเล่นๆนะครับ ตัวละ 80 ล้านบาท แน่นอนว่าปัจจุบันเนี่ยเรดาร์แบบ AESA หรือว่า Active Electronically Scan Array มีความสำคัญมากสุด มีความละเอียด สามารถนำทางขีปนาวุธระยะไกลได้ และก็แจมยากนะครับ ปัจจุบันเครื่องบินรุ่นใหม่ๆเนี่ยใช้เรดาร์แบบ AESA นี้กันหมดแล้ว เรดาร์แบบ AESA ญี่ปุ่นพัฒนาใส่ F2 นี่เป็นรุ่นแรกแล้วก็นานมาแล้วนะครับ ส่วนรัสเซียเนี่ยเพิ่งได้เรดาร์แบบ AESA มาใส่ su57 นอกนั้นเครื่องบินของรัสเซียไม่มี ผลที่ออกมาสงครามยูเครนนี่เป็นตัวอย่างนะครับ ไร้พิษสงร่วงระนาว อยากรู้ว่า F-16 ของไทยเนี่ยไปซื้อเรดาร์แบบ AESA มาใส่เองได้ไหมคำตอบก็อาจจะได้แต่ว่าจะไปซื้อกับใครล่ะครับ ก็ต้องเป็นสหรัฐอเมริกา เพราะมันต้องจูนให้ใช้กับอาวุธได้ โดยเฉพาะกับ AIM 120D ระยะ 160 กิโลเมตร ถ้าไทยไปซื้อเรดาร์มาใส่เองนะครับ แต่ว่าไม่มีอาวุธเชื่อมต่อมันก็ไม่ได้ความ อาวุธที่เป็นสินค้าพิเศษมันพ่วงกันไปหมด F-16 ยังมีความสามารถอยู่ได้อีกนาน แม้ว่าจะมีเครื่องบิน stealth แล้วก็ตามนะครับ F-16 ยังเป็นที่ต้องการนี้เสมอ ตุรกีกับปากีพยายามรักษามันไว้แบบสุดชีวิต แต่ว่าไทยรักษามันไว้ไม่ได้ เหมือนรักแท้ดูแลไม่ได้ แน่นอนว่าต้องปล่อยไว้กลางทาง ไม่ใช่ว่าเรานี่ปล่อย F-16 ไว้กลางทางนะครับ แต่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยแหละครับที่ปล่อยเราไว้กลางทาง อย่าเพิ่งไปโทษสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาก็ต้องมีเหตุผลของเขา แอดมินก็ไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรานะครับ แต่ว่า F-16 เก่าๆของเราเนี่ยก็ยังสู้ MiG-29 เก่าๆของพม่าได้ โปรดจงเชื่อใจนะครับ